ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มีกี่ตัวได้มากี่ตัว
ไปแล้วหนึ่งตัวค่ะ
แต่ไม่ได้ต้องขายแหละ
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวเอาเสื้อราคาปกติแล้วกันนะ
โอเคค่ะ
งองู195หมดแล้วนะคะ
ซื้อกางเกง
เสื้อไซส์ไหนพี่หนูเจี๊ยบ
เดี๋ยวทำให้
มี2ไซส์นะคะไซส์46กับไซส์50แม่อยากได้ไซส์ไหนบอก
อันนี้อก 52นะ
ใช่หรอ
ใช่
พี่พีใส่เสื้อตัวใหญ่มาก
XL ตัวนี้อก52มันใส่มันไม่ได้ดูใหญ่อะ
แต่ว่าใส่มันไม่ได้ดูใหญ่
อันนี้เราจะแยกไว้เผื่อมันหมดเนาะ
ตัวนี้ซื้อทันตัวเดียวความน่ารัก
พี่พีก็ไม่ต้องเก็บหรอกขายเลยเขาเห็นแล้วในไลฟ์อ่ะ
ไม่เอาชอบ
เราเอาไว้ก่อนเผื่อมันยังไม่หมดใช่ไหมคิว
ไม่ขาย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับเรามีเสื้อ220นะ Uniqlo เหมือนกัน
ต่อไปเป็นเสื้อราคาประหยัด Uniqlo
220ตัวนี้ลายมิกกี้เมาส์รหัสคือพอพาน143
รหัส พอพาน143ค่ะ
XL เหมือนกันอก 46ครับ
พี่จุ๋มมีปากกาเขียนหน้าถุงปะ
ตัวนี้ยังไม่เคยใส่เลยนะ
หนูแปะอันนี้หน่อย
ใหม่มาก
พอละคู่สอง
พอพาน143ค่ะพี่พีเอาลงเลยมีคน F อยู่แล้วราคาเนี้ย
พอละคู่สอง
Uniqlo
พอพาน143
ใครได้
พอพาน143หมดแล้วค่ะ
พี่เก่งหนูทำรหัสอันนี้ไปนะ
ใครได้โอนเลยนะคะ
หนูทำไปแล้วหนูบอกพี่จุ๋ม
อย่าเดารหัสนะ
หนูทำแก้รหัสที่มี ขอขายอันนี้หนูใส่ไม่ได้
อุ้ยน่ารักเนาะ
เอวไม่ถึง 30
น่ารักเนาะ
เอวไปได้ถึง 30 แต่ว่า
ใส่ไม่ได้เพราะหลวมเหรอ
นี่ฮอลูกสอง
ไม่หนูไม่ชอบอึดอัด
มันรัด
อ๋อเดี๋ยวปวดท้อง
ก็ SM มาใส่ได้ เนาะ SM ใส่ได้นะคะ
น่ารักมาก
190 บาทพอ
คือจะซื้อมาใส่ทำคอนเทนต์เหรอ
ฮอนกฮูก2ว่าจะใส่แบบอยู่บ้านน่ารักน่ารักฮอนกฮูก2นะคะ
ฮอนคูก2กี่บาทคะ
190 บาทพอใส่ไม่ได้
190 บาทค่ะฮอนคูก2ค่ะ
ใส่ไม่ได้เจ้า
เรามี
ตอนแรกยัง
ชอบน้องมาก
นี่ตัวนี้ตอนแรกเขาจะเป็นของคุณจุ๋มนะคะ
เราได้จะเอา
คุณจุ๋มเล็งแล้วนะคะ
เป็น
ใส่แล้ว
อันนี้น่ารัก
หมด
มันหลับเลย
มาก
พอ2หมดแล้วค่ะ
ฮะ
เอาโคน้องฝากว่าง
อะไร
ฮอนคูก 2หมดค่ะ
ก่อน
อันนี้ H&M นะตอนไป X กับ
ดิสนีย์
ดิสนีย์รอบที่แล้วอันนี้เป็นมือมิกกี้เมาส์ถือลูกโป่งแล้ว
แต่สวยเนาะเสียดายมันพุงพี่เนาะ
ลูกโป่งมันเป็น metallic ฮะ
รหัสค่ะ
อ๋อนี่มาลิ
ตัวละ 220 รหัสคือ
220
ใส่ไม่ได้พี่
พอพาน
ต้องเอาออก
133นะครับ
พอพัน 133 220 ค่ะ
รหัสเก่าไม่ได้ไม่ได้ละ เปลี่ยนรหัสไปแล้ว
220 บาทน่ารัก
ไม่ตั้ง
Uniqlo X Disney นะคะแต่ไม่ใช่ดิสนีย์100 ปี
ไม่ H&M
อ๋อ H&M ค่ะขอโทษค่ะ
สวย
H&M
เอาลงเลยค่ะพี่พีท
ฮะ
ยังไงก็มีคน F
ใช่ค่ะ
พอพาน133ครับ
1,133นะคะ220 บาทนะคะ
พอพาน133หมดแล้วค่ะ
ไปกันต่อนะคะกับเสื้อ 220 อ่ะขอแก้มหมูขอแทรก
อันน้ำหอมกัน
ไม่เอาเลย
น้ำหอมเลยค่ะอ้าวเหรอ
เอาก่อนเดี๋ยวค่อยต่อให้เอาเสื้อไปอีกตัวหนึ่งก่อน
เอาขายไปเลย
เสื้อ220เหมือนกัน Uniqlo มีเยอะครับมีเยอะจริง
อันนี้น่ารักจัง
อันนี้เป็นวันพีซ
แต่ไม่รู้จัก
นี่ไม่ใช่วันพีซ
วันพีซมันเป็นตัวหนึ่งตัวนี้ชื่ออะไรนะครับในเรื่องอ่ะ
มันคือใครอ่ะ หน้าตาเหมือนคิวเลยอ่ะ
อุ้ย
ที่
เลี่ยมอ่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะทุกคนบอกหน่อย
ไม่รู้ไม่ได้ดูวันพีช
วันพีซตัวที่เป็นเพื่อนพระเอกอ่ะ
ชื่อพีท
ชื่อพีซเหรอไม่ใช่ชื่อพีซ
คิว
220 บาทเหมือนกัน
220 บาทรหัสค่ะ
ไซส์ XL พอพาน142ครับ
พอพัน142ค่ะ
นี่ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวรอคนเม้นก่อนว่าเขาชื่ออะไร
ชื่ออะไร
โอ้ยสัญญาณไม่มีเลย
ที่มันเป็นแบบมวยอ่ะ
ไม่เคยดูละครการ์ตูนเรื่องนี้เลย
มาดิมีตัวเดียวค่ะ
ไม่มีใครรู้จักเลยอะ
ไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะตัวเนี้ย
ไม่มีใครพิมพ์เลยมีแต่คนพิมพ์นะ
มิสเตอร์ทรี
พอพาน 142หมดแล้ว
คิว
ไหนอะ
ค่ะ
จำเอง
มิสเตอร์พีเหรอ
เออ
แล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใช่มะน่าจะใช่
โหคน พิมพ์มาเยอะมากแต่
เอา
โอเคนะหนูเอาเลยค่ะ
คนพิมพ์เยอะมากจริงมันมีตัวเดียวทุกคน
มันมีตัวเดียวใช่ครับมันเป็นของผม
น้ำหอมมีคนจะเอาน้ำหอม ใครจะเอาน้ำหอมน้ำหอมขวดยาวนะคะ
ที่เป็นกระเทยอ่ะเขาเป็นกระเทยเหรอในเรื่องอ่ะ
น้ำหอมขวดยาว
ใช่
เอาเหรอ
น้ำหอมขวดยาว280 บาทนอนหนู280นะอันนี้หอมมาก
180 บาท
พี่บุ๋มฉีดทั้งวันทั้งคืน
180 บาทฉันฉีดทุกวันเมื่อเช้าฉันจะฉีดแล้วฉันจะบอกฉันละทิ้งจากน้องไม่ได้จริง180 บาทรหัสคือนอหนู280นะคะอันนี้ใครเอาพิมพ์ได้เลย หอมมาก
ตัวนี้เทียบเคอิเซ่เมเกะหอมแบบสะอาดผู้ดีเรียบหรูดูแพง
ใช้ได้ทุกวันจริงๆอันเนี้ยการันตีเลยน้ำหอมผู้ชายไปค่ะแม่โอเชียนไอ้
ใช้ได้ทุกวัน
Blue Ocean อันนี้จะกลิ่นคล้ายตัวของ
แล้วเอาไงไปเก็บไหม
ดอ
เขา
เช่อะไร
ดอเช่กับมาน่าไลบู
จะได้ให้นมลูกเขาตอนเราจะไม่ต้องไปคอยจับมันกินนม
ดอเช่ไลบูนะคะนอหนู80นะนอหนู80 นะ
อันนี้ยูนิเซ็กนะหญิงใช้ได้ชายใช้ได้กลิ่นสะอาด
เท่าไหร่นะ
นอหนู80นะคะนอหนู80อันนี้หอมสะอาดใครชอบกลิ่นหอมสะอาดสะอาดเอาได้เลยมีเยอะไหมพี่เก่งอันเนี้ย
180บาท 100 ml
ไม่เยอะพวกนี้อ่ะ10 ขวด
มีน้อยมากน่าจะมีประมาณ10 ขวดเท่านั้นนะนอหนู80
10 กว่าขวด
180 บาท
นอหนู280ใครจะตุนเลยนะคะอันนี้เหมามาให้ทั้งโรงงานเลยนะใครเอามากกว่าหนึ่งให้กินเท่ากับตามด้วยจำนวนค่ะ
หอมมาก อันนี้
อันเนี้ย
น่ารักมาก
อืม
ใครไม่มีไม่ได้ Sweet Love จะกลิ่นคล้ายตัวของ Dior Addict ที่ต้องเดินออกไปนอกกล้องเพราะว่าชอบมีคนหากินง่ายๆโดยการเอารูปเราไปใช้เพราะฉะนั้นเราต้องเอารูปตัวเองออกไปนอกกล้องนิดนึง
ทั้งที่คนรอบข้างยังไม่ทำด้วยซ้ำ
อ่ะคนอันนี้นะคะใครเอาอันนี้หอมมากอันนี้คือเป็น
นึกออกปะ
นึกออก
อีกกลิ่นนึงที่หอมแบบคล้ายตัวของ
เรายังไม่ทำด้วยซ้ำ
Dior Addict นะคะนอหนู01นะคะรหัสคือนอหนู01 180 บาทเช่นเดียวกัน
ไม่ มามูคนที่จ้างเป็นพรีเซนเตอร์เขายังไม่เอาไปเอายังไม่ได้เอารูปไป
จริง
จริงๆเขายังไม่จริงๆ
โปรโมทขนาดนั้นเนอะปะยังไม่ได้บอกว่าน้ำหอมแก้มบุ๋มเนอะปะ
เขาเสียเป็นค่าพรีเซนเตอร์เขายังไม่ทำขนาดนี้เลย
จริง
นอหนู280ค่ะขวดแรก
เขายังไม่บอกว่าน้ำหอมแก้มบุ๋มเนอะปะ
ตัวนี้
จริง
น่ารักมาก ADLV
ADLV
รุ่นหมีนี้ใครไม่มีก็คือถือว่าแบบพลาดมากไม่ใช่สายเกาที่แท้จริง
อ้าวเราพลาดเหรอเนี่ย
รุ่นนี้คือรุ่นที่เป็นตัวที่เหมือนน้องลิซ่าใส่
เธอ F สกิล คิวเคย F ทุกตัวนะ
คิวไม่พลาด
นะคะตัว ADLV อันนี้นะ
ไม่พลาดนะ ไม่เดือดเลย
น่ารักมากๆนะคะหนูมีอยู่
แพง
20 ตัวไซส์2คืออก40 180พี่
น
ผิดพลาดเหรอ
เก่ง
01หมดแล้วค่ะ
น 01หมด
หมด แค่นี้ค่ะ
01หมดก็มีหมดแค่นี้ขอบคุณค่ะ
ต้องหมดแค่นี้
ขวดยาวเหรอ
180 พี่เก่ง
เออ
เท่าไหร่
งอหรือพอหรืออะไรคะ
งองู
น่ารักครับ
1,590
1,590 บาทนะคะ1,590 บาทนะอันนี้คือต้องมี
น 80หมดแล้วค่ะ
รหัสคือ
น80หมด
งองู180ครับ
งองู 180พี่พีลองท่าน่ารักมาก
งองู 18
มันยังไม่บวมเลยด้วยซ้ำ
จริงๆ เชื่อเถอะว่าน่ารักจริงๆตัวนี้เอาเถอะนอหนู 180 1,590 บาท
ของเล่นพี่พีทอะ รู้ยังแช่แต่ในไลฟ์ ก่อนไลฟ์
สงสัยต้องทิ้งไว้เหมือนเขาว่าทั้งวัน
งองู 180นี่อวดสายวัดสายวัดนี้ได้มาจาก
ไม่เคยเล่นเลยอะ พี่จุ๋มเคยเล่นเหรอ
พี่เห็นอยู่ในไอ้นั่นอยู่
เกาหลีรอบนี้เลยนะ น่ารักครับ
ใน TikTok เหรอ
พี่เห็นอยู่ในที่เขาขายนั่นน่ะ
หนูไม่ได้เอามาเลยฮะ
เอามา
อ๋อ
ร้านนั้น
หมดแล้วฮะ
หนูมีรอบก่อนของหนูเอง
อ๋อนี่สายวัดน่ารักมาก
เหมือนของพี่
นอหนู01หมดนะคะนอหนู01 หมด
เหมือนของพี่พีจะหายนะ
เดี๋ยวดูก็
<laughs>
ไม่คุณพี่ต้องห้อยไว้ค
ไล่สลับขายน้ำหอุมให้
ณพี่ต้องห้อยใส่เอวไว้แล้วตอนมันก็ดึงออกมา
อันนี้ใครเอาพิมพ์นะนอหนู180นะอ่ะพับ เก็บก่อน
มา
เฮ้ยหนูเก็บไปยังวะ
เก็บแล้วจ้ะ
เหลือ4 ตัวนะจ๊ะ
เอา
เหลือกี่ตัวนะ
ใครไม่ดูเท่ามีเงาะ
เหลือ4ตัว
20ตัวนะ
ค่ะ
เพิ่มยังที่มาใหม่โอ้มันมีรหัสใหม่ไง
ไม่หนูใส่รวม20ตัว
อ้าวเหรอ
มีคนไม่ดูดด้วยที่แม่งองู 180 น่ะ
ใครเอาพิมพ์เลย มันดีมากเธอต้องมีอันเนี้ย
น้องตัวใหญ่
ใหญ่ขึ้นเหรอ
เราไม่ใหญ่ค่ะเรามองผ่านน้ำ
เพราะเรามองฝ่าน้ำ
โอ้หนูว่ามัน
ฉันฉลาดเห็นปะ
ยังเท่าเดิมอยู่เลย
<laughs> หนูฉลาดอ่ะ
ความในมาไม่มีจ้า
หลอกขายเวอร์
ชิกม่วงแม่
มันอาจจะไม่โตแล้ว
พรุ่งนี้อาจจะบวมใช่ไหม
ชิกม่วงนอนหนู02เหลือไม่เยอะค่ะตัวนี้หอมหอมจนสร้างเรื่องสร้างราวหอมจนต้องไป แจ้งความเนาะเพราะว่าคนเอารูปไปใช้นะคะโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตนะไม่ใช่สินค้าของหนูด้วยตัวนี้หอมแบบหวานเซ็กซี่หรูอยู่ในคนเดียวกันอันนี้หอมมากหอมดูมีเสน่ห์นะคะนอนหนู02 180 บาทนะคะ180 บาท100 ml
เสื้อเมื่อกี้อก
อ่ะ
48 นะครับ
เอามาขายไม่ใช่เหรอ
อก 48
เฮ้ยในไทยขายสิไป
เอาเหรอไม่ขายเสื้อกันดิ
ไม่ขายเสื้อเราขายในไทยเนาะ2,800มีใครอยากได้ในไทยไหมถามก่อน ไม่อยากหยิบของขึ้นมาเพราะว่าช่วงนี้มันจะช่วงสิ้นเดือนแล้วไม่อยากหยิบของมาแล้วแบบของมันช้ำนึกออกไหม เนี่ยมีใครอยากได้ไหมคะ
ไทย
ไทยกุชชี่
ใช่ไทยแบรนด์
ไทย Hermès เหรอ
มี Gucci Hermès
หูย
Chanel Versace
2,000 กว่าเอง
จริงปะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยตะกร้าตกไทยอ่ะ
เอาเลยนะ
แล้วขายเท่าไหร่อ่ะ
เสื้อเมื่อกี้รหัสคืององู
2,000 กว่าบาท
180ค่ะ
ใช่หรอ
งองู180ไม่ดูเหรอเดี๋ยวหนูลองบอกให้ใหม่
2,800
อ่ะพี่พีท present
อยากมีผัวเลยอะซื้อให้ผัว
ยังใหม่อยู่เลยเนาะ
ไม่ก็ ไทยกุชชี่
แล้วก็
มัน
คือ
แอปของ
มีไซส์ไหม
มันเป็นไซส์มาตรฐานแต่ว่า
แล้วจริงๆมีอุปกรณ์ไหม
มันจริงๆมันมีซองมีกล่อง
แต่ขี้เกียจหาใช่ไหม
<laughs> ใช่อยู่ที่บ้านมันเป็นผ้าไหมนะครับทุกสีมันเป็นผ้าไหมอยู่แล้วไทยมันก็มาเป็นอย่างนี้
อ๋อ
2,800บาท
ข้างในเป็นหมื่นปะ
2,800 บาท
พอพาน
เกินไม่กี่
02หมดแล้วค่ะ
อุ้ยหมด
อะไรหมด
ชิคม่วงหมด
อ๋อนึกว่า
ชิคม่วงหมดอันนี้รหัสคือพอพานเรียกอะไรเนี่ยพี่พีท
หมด
92
พอพาน92ค่ะสำหรับเส้นนี้ใครจะซื้อกุชชี่เอาไปเลย
แบรนด์อะไรคะ
2,800 บาท
ฉันมีเพื่อนที่จะให้ของขวัญไม่คิว
2,800 บาทใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ
มีแต่เพื่อนผู้หญิง
กิ๊งกิ๊งกระดิ่งไปไหนวะ
เอาอ๋อ
ซื้อให้ใครดีอ่ะ
2,800 บาท
มัน
คุ้มมาก
เป็นซิลนะ มันเป็นผ้าไหมครับ
ซื้อมาเท่าไหร่
จำไม่ได้แล้วอ่ะคือจริงๆขายเพราะว่ามันใหญ่อะหมายถึงว่า มันมีไซส์แล้วพอเราใส่ใหญ่มันตัวเตี้ย
อืม
พ่อก็ไม่อยู่แล้วด้วยซ้ำ
เขาได้ใส่เป็นกระทุน
มันต้องแบบ slim อะที่ใส่ แต่ว่าอันนี้เป็นไซส์มาตรฐาน
ไม่มีคน F หรอ
รหัสอะไรนะ
ค92หมดแล้วค่ะ
หมด
มีเดี๋ยวนะ
พี่จุ๋มแกดี
เก็บไปขายต่อค่ะทุกคน
มีเยอะนะครับมีเยอะ
แก
เนาะ
ใช่
เอา
ใครที่เป็น
ใครเป็น
กุชชี่ขายกุชชี่
ครูเนาะ
จริงๆพวกร้านแบรนด์เนมอะควรมาเหมาพี่พีทไปนะ
ทำไม
ใช่ป่ะ
มี Hermès
ฉันควรเปิดร้านแบรนด์เนมมือสอง
เปิด ควรเปิด
แต่ฉันแค่เสียค่าภาษีฉันก็อ้วกแล้วแหละ อ่ะ Hermès ค่ะ
<gasps>
Hermès ค่ะ Hermès ค่ะ
3,200
3,200 บาท Hermès 3,200 พี่เก่งมีไปงานไหนไหม
ไม่มีสามีเป็นนักธุรกิจเสียดาย
3,200 บาท ซื้อไว้ประดับตู้ไปงานแต่งก็ดูหรูดูโก้แล้ว พอพาน100พอพาน100
จริง
3,200 บาท Hermès ใครเอาเอาได้เลย
สวย สวยมากอันนี้
เหมือนของปลอมเลยอะราคา
3,200 บาทนะคะ
อันนี้สวยมากเนาะ
Hermès สวยมาก
มันเลื่อมมันเลื่อม
เออมันเนื้อมันสวย
มีกุชชี่ Hermès Chanel
เผื่อวันไหนแฟนเราจะเป็นนักการเมือง
มีแต่แบรนด์อ่ะ
โอ้ด้วยความมันเป็นผ้าไหมเนี่ยเนาะ
ใช
มันเป็นผ้า
ใช่ไหม
่
ไหมอยู่แล้วครับ
คะมันคือผ้าไหมเออมันก็เลยแบบสวย
จริงๆมันเท่าไหร่อะพี่พีซื้อมา
อยากได้น้ำหอม
หลายกี่หมื่น
แพงอยู่นะถ้าผ้า
นะพี่จุ๋ม
Hermès
ไหมน่ะ
180
ลองเปิด
เออ
หมดแล้วค่ะ
หมด
ในเว็บ
จะบอกว่าเป็นผ้าไหมแพงนะคิว
30,000 เน็กไทอะ
ต่อไป
พอพาน 100หมดแล้วค่ะ
แค่ผ้าไหมมันก็แพงแล้วนะคิว
อะไรคือ 100 โอเค
เมื่อกี้ไง ประมาณ1
อุ้ยสวยมากตัวเนี้ย
เมื่อกี้พอพาน100เหรออ๋อ100แม่กุชชี่นี้สวยมากเป็นเงินเป็นทอง
ใช่
นี่เก่งสักเส้นไหมล่ะ
สวยไหม
อุ้ยอันนี้ดูวัยรุ่น
ดูดิอะ
อย่าไปงานกัน
2,800
2,800 บาทค่ะรหัส
พอพาน93ครับ
อะไรนะ
พอพาน93มันมีตราอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ต้องบอกให้คุณพิธามาเลย F เด็กไทยได้ไหม อ่ะรหัสคือพอพาน
93
ซองเขาอยู่ไหนคะคุณบุ๋ม
93 ค่ะ พอพาน93ค่ะ
ต้อง
ในช็อปอยู่ 9,450 บาทเน็กไท
ตัวไหน
หมายถึงว่า
อ่ะ
Hermès ใช่ไหม
Hermès
ค93
แต่
หมด
หมดแล้วค่ะ
แล้วเคยใช้ไหมก่อน
ไม่เคยใช้ไงก็มือหนึ่ง
ไม่เคยใส่เลยแล้วมันใหญ่
อุ้ยสวยมาก
ก็มือหนึ่งนะคะ
ต่อไปกุชชี่ค่ะ
จริงๆ
80%
มีทองด้วย
อุ้ย อ๋อแต่มันต้องถ้าเป็นผู้หญิงใส่มันต้องเล็กใช่ไหม
อุ้ยพี่บุ๋มวันนี้สวยเก็บไว้เก็บไว้ก่อน
ใช่
ใช่ปะ
ไว้ใส่แบบชุดนักศึกษา
ถ้าผู้หญิง ใส่มันต้องเล็กใช่ไหมพี่พีท
ไม่หนูอยากได้หนูตัดไว้เลย
เฮ้ยอันนี้เอาไว้ก่อน
ไม่หนูแค่ถามว่าผู้หญิงใส่มันต้องเล็กใช่ไหม
เขาอะ
หนูไม่ได้บอกว่าหนูอยากได้
จะบอกว่า
ก็ไม่นะ
อุ้ยอันนี้สวยมาก
ผู้หญิงใส่มันต้องสักเท่านี้
โอเค
อ๋อ
อ่ะ
อันนี้เวลาผูกมันเป็นมันต้องแบบ
2,800
อุ้ยลายนี้สวยอ่ะ
ตัวใหญ่นิดนึง
หรือหนูไปแต่งชายดีพี่เก่ง
คิวลองนี้ก็อาจจะสวยนะ
เนี่ย
ไม่มันอาจจะเท่ๆไงคิว
ได้อยู่นะ
เห็นว่ามันอ้วน
มันไม่เหมือนผู้ชายมันจะเท่ไง
เพราะว่าคือคนต้องตัวใหญ่นิดนึงแล้วจะผูกใช้ไซส์ใหญ่อ่ะ
ไอ้บิวอ่ะคนซื้อ
ใช่ปะ
มันอยู่ไหน
เขาไม่อยู่
เอาปะ
เอ้ยข้างบน
ก็เก็บให้น้องเป็นของขวัญวันเกิดปีหน้าและพี่
เขาดีเขาเอาไหน
อ่ะ 2,800 บาทค่ะพอพาน95ค่ะพอพาน95 2,800 บาทใคร
โอ้ย
เอา
เอาพิมพ์มาเลย
ไว้ใส่ตะกร้า
2,800 บาทค่ะพอพาน95ค่ะ
คิวบอกราคาเหมือนของปลอมก็ดูดิ
แต่ไม่ใช้ดีนะมันเป็นซิลหมด
ราคาเหมือน high-end อะ1 ต่อ 1อะไรเงี้ย
อันนี้พอพาน95นะครับลายสีน้ำตาล
หมดค่ะ
อันนี้มันเป็นนี่คือ
2,095หมด
พอ
จี๊ดหนึ่ง
95หมดแล้วค่ะ
โอ้ยมันลุย
มันลุยจี๊ดเดียว
อุ้ยทุกคนต้องรีบตักนะ
จี๊ดเดียวแต่ลายสวยมากสีดำ
อ๋อมันมีลุยแล้วตัดออก
ได้ทองปะได้ครีมออกทอง
ใช่
อุ้ยอีเบเอาปะ
2,800เหมือนกันค่ะพอพาน90พอพาน89ค่ะพอพาน89 อันนี้
ที่ทำ
กุชชี่ค่ะพอพาน89สวยมากว่ะอันเนี้ย คิวอันนี้สวยจริง
อันนี้สุดละอีเบเลยเนี่ย
อันนี้สวยมากพอพาน89ใครเอาพิมพ์ได้เลยพอพาน89เราอะ
น่าจะไม่ทันนะสีนี้
มายืนอยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวหนูพูดให้
แต่มันไม่ค่อยใส่ในไทยเลย
เราก็นั่งมองของตัวเอง
เราค่อยๆ
จากไป
เอาไว้
ขายนะ
เรื่อยๆ
ออกงานอย่างนี้ไง
พอ 89หมดแล้วค่ะ
หมดค่ะ89
พาด้า
พลาด้าแม่ปลาดา
พาด้ามันเป็นเขียนว่าพาด้าไหม สีแดงอันนี้สีแดง
พลาด้าค่ะสีแดง
มันจะเขียนว่าพาด้าฮะเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ย
2,800 บาทค่ะ
ข้างหลังมีลาย เป็นผ้าไหมเหมือนกันนะครับ
งองู99ไอพอพาน99ค่ะพอพาน99ค่ะ พอพาน 99
2,800
อ๋อถ้าเป็นผ้าไหมมันจะเลื่อมๆใช่ไหมคะ
2,800ค่ะ
ใช่มันจะเริ่มมันเป็นผ้าไหมหมดครับไทยอ่ะ
ทุกอันใช่ไหมคะ
น้องบิวพลาดเลย
นอนอยู่ตอนนี้
2,800 ค่ะ
ไม่ดูดครับอุ้ยทักแชทเร็วพี่ผู้ชาย
สวย จริงสวยมาก
ไป
พี่ผู้ชายเชียร์พี่ผู้ชายทุกคนเลย
ต่อ อ่ะพี่พีชโชว์อันนี้ก็สวยอันนี้รู้เลยมองมาตะโกนกุชชี่เลย2,800เหมือนกันแม่ดูลายเลย
รีบทักก่อนเพราะว่า
พี่พีเป็นไรอ่ะซื้อมาแล้ว
ไม่เพราะมันใหญ่ไงคือมีอยู่ช่วงหนึ่งใส่ไทยใหญ่
คืออะไรอ่ะ อ๋อแต่พี่พีเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าช็อปเขาชอบสั่งออนไลน์
พอ99หมดค่ะ
เขาชอบสั่งจากไอ้นี่ SA
พี่จุ๋ม 99หมด
หมด
พอ 99หมดแล้วค่ะ
พอพาน 88 ค่ะ
ไหนอันไหนอันนี้หรอ
พอพาน88ใครเอาพิมพ์ได้เลยพอพาน88สำหรับเส้นนี้พอพาน 88ค่ะ
อ๋อสีแดง สวยมาก
พอพาน 88
เสื้อลิซ่าสีดำรหัสอะไรคะ
หมดค่ะ
นอ หมดแล้วเหรอ
ตัวไหนตัวมีเหรอ
ยังมีอีกไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้นี้พี่หมีเมื่อกี้เนี่ย
ตัวหมี
180
ยัง
180หมดเนี่ย
อ๋อหมดแล้วเหรอ
อันนี้ สวยอันนี้สวย อันนี้สวยจริง อันนี้ของชาแนล
อ๋อเออหมด
<gasps>
180หมด
พี่อุ่มตาวาวแล้วอะ
อย่าเพิ่งไปดิ
คุณเก็บไว้ใส่เอง
ชาแนลอะเพราะเรา love Chanel lover
คอ88หมดแล้วค่ะ
เก็บไว้สิ
ใช่
ใส่ไม่ได้ก็อยากใส่ได้ขึ้นมาทำตาเห็นเลย
เพราะอุ้ย
ใส่ไงอะไม่ใครอะ
พี่พีจะขายเท่าไหร่อ่ะ
3,200
อุ้ยตาย
อุ้ยเก็บชาแนลอะ
เก็บไปก่อนเก็บ
งั้นเอาไว้ก่อนอ่ะถือไว้ก่อน
ใส่ยังไงอะไม่ใครอะ
ไม่เป็นไรเรามาเป็นสายทำคอนเทนต์แล้วใส่เมื่อไหร่ก็ได้
ผูกเหมือนลูกเสือใช่ไหม
เอาเก็บไว้ก่อนอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเรามีถุงนี้เอาถุงนี้ไปก่อน
ที่นี่ขายถูกมาก
ถุงตัวนี้นะ
ถ้าเราเก็บไงถ้าเราก็จะ
เดี๋ยวเขาผูกให้ ได้เก็บไว้ใช้น่ารักดี
ถ้าชาแนลก็คือต้องจอดก่อนเลยนะ
มันเป็นโซ่ด้วยนะข้างหลังเห็นปะ
ไหน
เนี่ย
ฮิวชาแนลนะ
ใช่ป่ะ
แล้วมีถุงนะถุง ลาบูบูครับ
โอ้ยผมพิมพ์แค่นี้ไม่หรือว่าให้พี่พีเขาขายไปเถอะ
ของป๊อปมาร์ท
เออให้พี่ขายเถอะ
300 บาท
อ้าว
พอพาน 86ถุงผ้านะครับน่ารักพอพาน86นะ
ให้พี่ขายเถอะ เผื่อมีคนอยากได้ขายไปเถอะ
ใครจะ
300
เอาชาแนลนะคะ 3,200 ค่ะ
อ้าว
สวยจัง
พอพาน 101ค่ะหนูไม่อยากแบบมาตัดหน้าลูกค้า
แต่ไม่มีแฟนเป็นนักธุรกิจ
พอพาน101ค่ะ
ไม่มีก็ใส่ได้ทุกคนเออไม่มีก็ใส่ได้
3,200 พลังบวกแม่เดี๋ยวก็เจอเราก็เจอจริงๆ
86 หมดแล้วค่ะ
นั้นเราซื้อไปก่อน
พอพาน 86
เออซื้อไปก่อนเพราะว่ายังไงมันก็ถูกเออถูกจริง
มันเป็นเหมือนกฎแรงดึงดูด ถ้าไม่มีก็เอาไว้ผูกคอ แบบชีวิตมันเศร้า ผูกคอกับบันไดไปหรอ
พอพาน 101
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ให้ดูว่ามันมีโซ่น่ารัก
หนูก็ให้ดูได้อะ
โอเคมันมีตาชาแนลอยู่ข้างล่างครับ
พอพาน101หมดแล้วค่ะ
หนึ่งศูนย์หก
กะเอาไว้มีแฟนไม่มีก็ผูกคอตัวเองไปเลย
มันเอาพี่ขอตัดตรงนี้หน่อย
จะเอาอะไรนะน้ำหอมเหรอ
ใช่ใช่เขาบอกชวนน้ำหอมให้
มัน
กันไกลใช่ไหมคะ
หน่อย
น้ำหอม
เดี๋ยวนะคะพี่
เห็นว่ามัน
คนนี้กลิ่นคล้ายดีออจะดอ
นี่เจอละ
ตัวนะคะ
คอกะเหลี่ยงหอมมาก
เอาน้ำออกมาหน่อยค่ะ
นอหนูอะไรวะ
อ๋อ
นิดนึง
ขอร้อง
90 ดูให้หน่อย
น้องหนู 90ค่ะ ใช่
ใช่ไหมไม่รหัสเปลี่ยนหรือเปล่า
เช็ดมันหน่อยก็ได้
ส่วนก็ได้
ได้ค่ะ
ฝุ่น
คือมันเยอะเกิน
เป็นสีดำใช่ไหม
จริงๆไทยมีอีกเยอะเลยนะ
พี่เก่งน้ำหอมเรามีแค่นี้หรอ
อ้าวค้นหาไม่มีอะแม่
มีไม่กี่กลิ่นนะยี่เก่งเนาะ
อันนี้กลิ่นคล้ายตัวของเขาเรียกว่าอะไรนะ
เบอร์เบอรี่
Burberry London ใครเอาเขาชอบความหอมสะอาดนะคะลูกคุณหนูนะราคา180 บาท 100 ml นะคะรหัสคือ นอหนู6นอหนู69นะคะนอหนู69นะคะ180 บาทนะคะ180 บาทที่ติดรองเท้าวิกเกิลไม่แน่ใจว่ามันหลุดบ้างหรือเปล่าค่ะหนูไม่แน่ใจว่ามันหลุดบ้างหรือ
พี่บุ๋มนอนหนู 90ไม่มีนะ
เดี๋ยวต้องดูว่าเปลี่ยนรหัสไปหรือเปล่า
อ๋อเจมอนอหนู75จ้า
เขามี
แป๊บนึง
อ๋อ
อันนี้นอนหนู75นะคะกลิ่นคล้าย Dior J'adore คอกระเหลี่ยงจะหอมแบบ ผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กใช้ได้มีความหอมหรูแล้วก็มีความแอบหวานเล็กน้อยนะคะนอหนู อะไรนะ
75ค่ะ
75ค่ะนอหนู75
เบอร์เบอรี่นี้สวยมาก
ใช่ก็ซื้อลายไอ้นี่มันเนี่ย
น 69 หมดแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ เบอร์เบอรี่ครับ
ไปพร้อมกับน้ำหอมเบอร์เบอรี่เลยค่ะ
เก่ง
เป็นซิลนะอันนี้ก็เป็นซิล
อ๋อพี่เก่งไม่ได้ทำรหัสใช่ไหม
เดี๋ยวนะมันเขียนอยู่ตรงไหน
อันไหน
พี่เก่งแค่ไม่ได้ทำรหัสน้ำหอมไว้ใช่ไหม
อ๋อนี่ไง เป็น 100% silk
น่าจะนี่เก่งทำปะ
2,800นะครับไทเบอร์เบอรี่
อีเสือนี่เก่ง
เน็กไทเบอร์เบอรี่ค่ะ
พอพาน97
ไม่เป็นไรหนูดูเองกินข้าวไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจัดการเองพี่เก่ง
พอพาน 97 ค่ะ
ทำแล้วค่ะ
พอพาน 97 ค่ะ
ทำหมดแล้ว
น79
แต่ไม่มี
แต่ว่าอันที่เตรียมไว้มันหาย
หมดแล้วค่ะ
น้องหนู 79ยัง
นี่ก็สวย
พิมพ์ผิดหรือเปล่า
ไม่ได้ขายเลยนะ Temptation น่ะ
97
ขายไปแล้วใช่ปะ
สลับกันหรือเปล่า
Temptation ขายไปยัง
ยัง
แม่พิมพ์ผิดหรือเปล่าพี่หมูอ้วนหนูกากบาทให้ก่อนนะยังไม่ได้ขายน้องหนู79 1ขวดอะ
คอ97หมดแล้วค่ะ
พอ 97หมด
206
ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่
คนไหนอ่ะ อันไหนหมดนะน้ำหอมอ่ะ
ต้องเช็ดมันอะ
เหลือ
นอนหนู75หมดแล้วอ๋อไม่หมดค่ะเมื่อกี้หมดเพราะว่าเขาน่าจะฟังรหัสผิดจ้า
01หมด
อ๋อใช่จ้า
080หมดเนาะ
02ชิคม่วงหมดจ้า บัวเชียงก็หมดจ้า เพียววูแมนก็หมดจ้า
Burberry เหมือนกันแต่สีดำ Burberry นะครับสีดำ2,800เหมือนกันพอพาน98
น75หมดแล้วค่ะ
เจมอหมดจ้า อ่านรหัสแล้วนะคะพี่พีท
พอพาน98
พอพัน98ค่ะเบอร์เบอรี่เน็กไทสีดำจ้า2,800เช่นเดียวกันค่ะ
ไปอีก เอาแค่เอานี้ไปแค่ไม่เป็นไร
2,800 บาทเน็กไทเบอร์เบอรี่ค่ะน69ไม่ดูดเพราะว่าหมดค่ะ
เบใส่ไทยเหรอ
เราก็หมดแล้วแต่
ไม่ใส่
หาย
หนูดูรูปแล้วจำผิด
ได้เตรียมไว้
ทำไมคุณเคยว่าเหมือนเพื่อนใส่วะ
ก็เตรียมกันไปเตรียมกันมา
ไม่เพราะว่าถ้าใส่อ่ะ
เจมอหมดเนาะ
ให้เส้นหนึ่งผมชอบซื้อของขวัญให้แล้วก็
คืออะไรหรอ
ไม่ใส่ดิ
คอ 98หมดแล้วค่ะ
ชอบ บอกว่าเบใส่เน็กไทเหรอหนูไปดูรูปเอามันไม่เคยใส่นี่หว่า ชอบซื้อของขวัญอะไรเหลือเกินนี่บอก อยากได้น้ำหอมไม่ดูดหมดค่ะ
เอาไทยอีกไหมเดี๋ยวนะ
เอาเสื้ออะไรบ้างเลยคะหยุดก่อน
โอเคค่ะเสื้อ
แม่น้ำหอมนอหนู 280 ไลท์สปริงยังมีอยู่ดูดใครไม่ดูด
เอาตัวเมียมาแล้ว
F อันนี้ได้เลยมีสต็อกเป็นพันๆขวดค่ะ
อันนี้คือของเราที่ทำรหัสไปแล้วป่ะ
นี่มินเนี่ยน 220 บาท
ไม่ใช่
ข้างหน้ามีกระเป๋านะ
หมดแล้ว
ตัว
ครับ
อันนี้หมดแล้วนี่ไงอันนี้หมด
นี้หนูเกือบเอาละ
อันไหนที่ยังไม่หมดที่ยังไม่ได้
ใช่ข้างหลังเป็นตามินเนี่ยน
อันนี้ขายไปแล้วหมด
ขายอ่ะ
Uniqlo นะ Uniqlo ครับ
ไม่นู่นคุณหมุมดังที่ไม่ได้ขายอยู่ตรงนู้น
220 บาทพอพาน148
ที่คุณดึงตัวอย่างออกไปไง
พอพาน 148ค่ะมีตัวเดียวนะ
นู่นตรงนู้น ที่ดึงตัวอย่างออกไปนะคะ
พี่พีเก็บเลยค่ะมีคนเอาแน่นอน
อ๋อรังนี้
พอพาน148นะ 220 ครับ
อันนี้พวกนี้มันคือรหัสที่ออกไปหมดแล้ว
มินเนี่ยนค่ะพอพาน148 Uniqlo ค่ะต่อค่ะ
หมดครับพอความ 148
นี่นะ
อันนี้เป็น
คอพาน 148หมดแล้วค่ะ
โปเกมอน
โปเกมอนตัวผีอ่ะ
พูดใหม่ได้ไหม
ตัวผี ทำไมอ่ะ
ตัวผีอ่ะ
ตัวผีครับ
โปเกมอนตัวฝั่งตัวร้าย
ไม่มันชื่อกันก้าปะ
เออใช่ใช่ใช่
แกงก้ากันก้าอะไรไม่รู้พอพาน134นะ 220
พอพัน 134ค่ะ220ค่ะ
อก46หมดเลยนะครับ
หมดค่ะ
ฮะ
หมดยังก็หมด
ตัวเดียวหนึ่งหมดใบ
นี่ lightwork เกาหลีจ้า lightwork ตัวนี้เป็นงานปัก
พอพาน 149หมดแล้วค่ะ
ย้ำนะว่าน้องคืองานปัก
วิสวยว่ะ
พอพาน 134หมดแล้วค่ะ
ฮะ
เป็นงานนูน
รหัสเนี้ย
134มันยังไม่ได้
134เนี่ยถูกแล้วอันนี้ 134
พี่เจ
อ้าวเหรอ
พี่จุ๋มวัดให้หน่อยพี่พีวัดให้หน่อยค่ะ
หืม
อ้าว
ไซส์ M นะ
อะไร
149คืออะไรอ่ะ ยังไม่ได้ขายนะ
เอา149ยังไม่ได้ขาย ลดา
149
เมื่อกี้148เขาเรารหัสต่อไง
46
อก 46ค่ะ
149หรอ
ระวัง
กาแล้วค่ะ
1,000
เจอราคา
เท่าไหร่ 1,800 หรอ
5,000 นะรอรหัสทุกคน
ลดาอย่ามาดาวลาดนะ
1,800 บาทหรอ
รหัส
งองู69
ใช่1,800 บาทค่ะ
1,800 บาท
เป็นอันนี้เป็นผ้านะครับเป็นผ้าเย็บ
งองูเท่าไหร่นะ
ยายาลูก
งอ69ค่ะพี่เก่ง
เอาไป
พอ
1,800
ใกล้ๆเถอะ
พาน149หมดแล้วค่ะ
งองู 96
มันคืออะไรอ่ะ149
ขอโทษงองู96
วาวาเดี๋ยวก่อนนะ
96ใช่ค่ะ1,800 บาทค่ะ
งองู
มันอาจจะ
96นะคะ
อ๋อพี่ระดาบอกกดผิดค่ะโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ
96
1,800 บาท
ง
ไซส์ M
69หมดแล้วค่ะ
หมดค่ะ
69ไม่
หนูบอกผิด
บอกผิดเอาใหม่
กาวให้หน่อย
งองู
ไม่ใช่งอ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ